Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
E-sport เกาะมะนาว เกาะมะนาว ตอนนี้นะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่าง ของทีม และ เจ็ดที่ เออ ปาซิตี้เจ็ดที ของ นักเรียนชายมสามส่วนฮันเตอร์นี่จะมี นักเรียนหญิงมสามและ นักเรียน มหนึ่งแล้วก็มีก็สี่ร่วมครับ ตอนนี้นักกีฬาก็พร้อมแล้วครับ พร้อมกันทุกคนเลยครับ ครับ ตอนนี้นักกีฬาก็ เหมือนจะพร้อมแล้วนะครับ โอเค พร้อมนะครับ อ่ะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ อ่าหากมีข้อผิดพลาดยังไงก็ช่วยทักช่องแชทมาบอกด้วยนะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับก็จะเป็นทีม บ้านเกาะซิตี้นะครับ ส่วนทางขวานะครับก็จะเป็นทีม Hunter นะครับ ก็ตอนนี้ ยังจำไม่ค่อยได้นะครับว่า แต่ละคน ชื่อ ไอ ดี อะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลือกมาแล้วนะครับ ฝั่งของ บ้านเกาะซิตี้นะครับ มีหยานนะครับ คิวเลนนะครับ แก๊ก โจ๊กเกอร์ แล้วก็คิกซี่นะครับ ฝั่งของ Hunter นะครับก็จะมีอาเลน เทลนาร์นะครับ นาตาย่า เอลสุ แล้วก็คิวเลนนะครับ อ่ะเกมกำลังเริ่มนะครับ
คนที่กำลังรับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับ มาร่วมชมแล้วก็ร่วมเชียร์ไป พร้อมๆกันเลยนะครับ อาจจะพากย์เสียงดังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกรงใจข้างห้องนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ rov เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
โอเคก็มาดูในเกมกันนะครับ
ห้า วินาที
ขออนุญาตเซตหน้าจอสักครู่นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฝั่งหยานนะครับจะไปทางด้าน offlane นะครับ แล้วก็มีคิวเลนนะครับ ของทีมบ้านเกาะซิตี้นะครับ ฟาร์มป่า ซีเนียลนะครับ support โจ๊กเกอร์ carry แล้วก็ คิกซี่ นะครับ mage ฝั่งของ Hunter นะครับ อา อาเลนเดินคู่มากับเทลนะครับ นาตาย่าเลนกลางนะครับ เอลสุ offlane นะครับ แล้วก็ คิวเลนนะครับ เข้าป่านะครับ ตอนนี้เจอซีเนียลมาป่วนป่านะครับ ป่วนป่าเลยนะครับ มาคนเดียว เดินมาอย่างดุดันนะครับ ตอนนี้นะครับ mage ของทีมบ้านเกาะนะครับ ยังไม่ออกมาเลยนะครับ ไม่รู้ติดปัญหาอะไรหรือเปล่า อ่าทีมบ้านเกาะซิตี้ครับ ทีมมสามกับทีม Hunter นะครับ ทีมพี่น้ำอ้อยนะครับ อ่า บ้านเกาะซิตี้นี่น่าจะเป็น ศิษย์หลวงปู่เข็ม ศิษย์หลวงปู่เข็มปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้กดดันอย่างหนักนะครับ บ้านเกาะซิตี้ mage เดินมาแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูออกการออก item นะครับ ตอนนี้เทลยังไม่ออกนะครับ คิวเลนหายตัวเข้ามาแล้ว ยังไงมีประเด็นไหมอ่าแล้วซิเนียลนะครับ stun ไปที่เทลนัทนะครับ แต่ไม่แต่จะเหมือนเพื่อนจะยังไม่ตามนะครับ ตอนนี้โดน อาเลนนะครับ สาวใส่ใหญ่เลยนะครับ คิวเลนเดินเข้าไปนะครับ เข้าไปเอาถึงในป้อมนะครับ แล้วก็เป็น first blood ตัวแรกนะครับของคิวเลนทีมบ้านเกาะซิตี้นำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ นะครับ เลนกลางก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอ้โหเอลซุ อ่าเมื่อกี้น่าจะเป็นหยานนะครับที่ได้ไปนะครับ เทล ตอนนี้มีนาตาย่านะครับเดินมาช่วยแก๊งในเลนบนนะครับและอัด skill ไปที่ยานนะครับแต่ยังไม่ ยังไม่โดนนะครับ ดูทรงกันอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยมีการปะทะอะไรสักเท่าไหร่นะครับ อ่าและเลนกลางโอ้นาตาย่าฉีดไปนะครับไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่ฉีดโชว์เฉยๆตอนนี้นะครับหยานขึ้นไปนะครับฟิล์มเทพนะครับนะไม่มั่นใจว่าตัวนี้คือใครนะครับ อ่าแล้วหยานเข้าเข้าไปถึงในป้อมนะครับ แต่ดูเหมือน damage ยังไม่พอครับ คิวเลนของบ้านเกาะซิตี้เข้าไปเก็บเอลสุนะครับก็เก็บไปได้นะครับ แต่ตอนนี้คิวเลนเจอกับคิวเลนนะครับ ตัวไหนจะเด็ดกว่ากันนะครับโอ้ตอนนี้คิวเลนสาวคิวเลนนะครับแล้วก็เป็นหยานนะครับที่เก็บไปได้นะครับคิวเลนโดนไปเลนล่างเหมือนจะมีการปะทะกันอีกแล้วนะครับโจ๊กเกอร์เก็บ ทางด้านของ เทลนัทไปนะครับ และอาเลนตอนนี้กำลัง สวนกับทางโจ๊กเกอร์กับทางซีเนียลนะครับจะเก็บได้ไหมนะครับโหเหลือ damage อีกนิดเดียวนะครับแหมยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้ซีเนียล stun สวนไปนะครับ โอ้และดูเหมือนว่าจะ damage เพียงพอไหมตอนนี้กำลังฝืนชะตานะครับโอ้โหแล้วก็อาเลนเก็บไปได้นะครับแหมน้องก้าวนะครับ ตอนนี้จะสวนต่อนะครับเลือดเหลืออีกนิดเดียวโอ้โหแล้วก็ตายไปนะครับแหมใจเอาจริงๆนะครับ ตอนนี้ score kill ห่างกันถึงหกต่อหนึ่งเลยนะครับการเงินห่างกันถึง สองพัน เลยนะครับ แต่ตอนนี้ เทลยังไม่ออก item เลยนะครับไม่แน่ใจว่าติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเพื่อนในทีมก็
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
บอก ให้เพื่อน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ออก item หน่อยนะครับไม่งั้นจะไม่มี damage เอานะครับ ตอนนี้คิกซี่เข้ามาลึกเกินไปนะครับคิวเลนจะ เช็คบิลหน่อยนะครับแหมตีป้อมไปสักหลายทีเลยนะครับ ตอนนี้ตีตื้นมาเป็นหก สองต่อหกนะครับ โอ้และเลนล่างนะครับคิวเลนโอ้โหเข้ามาเก็บเทลอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ หนึ่งต่อสามนะครับจะท่าต้านทานไหวไหม หนึ่งต่ออ่ะแล้วก็ shutdown คิวเลนไปได้นะครับอ่าตอนนี้การเงิน ตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าจะเสียป้อมล่างไปด้วยนะครับ ไก่แดดเดียวนะครับกับ โจ๊กเกอร์ของเขานะครับ และเหมือน Y วาย ดี วี วาย ดี บี นะครับ เข้ามาที่เลนกลาง เอลสุบีบีกันนะครับซูมเข้าไปยังไม่โดน อ่า เอส อาร์ บ้าไข่หมานี่น่าจะเป็นพี่กีตาร์นะครับ เล่น sup ดีเหลือเกินนะครับ ยืนโซนให้เพื่อนนะครับ และ stun ไปที่ คิวเลนนะครับ แต่ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ คิวเลนเมื่อกี้จะเข้า โอ้และเลนล่างนะครับ มีอเลนเข้ามา skill ใส่โจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์ ใช้ความได้เปรียบนะครับ ด้วยระยะยิงที่ไกลกว่า แล้ว flicker เข้าไปยิงจังหวะนี้ โอ้โห แล้วก็อเลนนะครับ ตายไปอีกแล้วนะครับ และเลนบนนะครับ ตอนนี้หยานนะครับ เข้าไปหนึ่งลุมสองนะครับ คิวเลนอ่ะ คิวเลนแก้แค้นให้เพื่อนได้นะครับ ตอนนี้คิวเลนเจอกับคิวเลนนะครับ แต่คิวเลนอีกตัวหนึ่งเห็นนะครับ เพราะว่ามี skill ของเอลสุวาง trap อยู่นะครับ และก็เป็นคิวเลนของฝั่งฝั่งไหนได้นะครับ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปก่อนนะครับ และเลนกลางนะครับ เป็นสงคราม mage ปะทะ mage นะครับ โอ้โห คิกซี่ skill ใส่นาตาย่าไปนะครับ แหมเป็น สกอร์ของคิกซี่นะครับ ตอนนี้บ้านเกาะซิตี้นำอยู่ สิบสองต่อสี่ นะครับ และเหมือนเลนล่างจะเสียไปสองป้อมนอกแล้วนะครับ อ่า โจ๊กเกอร์เดินลึกเข้าไปหรือเปล่านะครับ ตอนนี้หนึ่งลุมสองนะครับ แหม โจ๊กเกอร์เก็บคิวเลนไปได้ ส่วนอเลนก็เก็บโจ๊กเกอร์ไปได้นะครับ การเงินยังห่างกันถึง สามพัน เลยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่นาทีที่หกแล้วนะครับ และ Hunter เสียป้อมนอกไปหมดแล้วนะครับ และ เอส อาร์ บ้าไข่หมานะครับ stun เข้าไปนะครับตาดิก้าไม่สนนะครับ ฉีดอย่างเดียวนะครับ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ และหยานดันป้อมบนนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีใครไปกันนะครับ ตอนนี้คิวเลนเข้าไปปิดทางด้านของหยานกับ กับเอลสุนะครับ เอลสุซูมไปหนึ่งทีนะครับ แหมตอนนี้มี เอส อาร์ เข้ามา stun หนึ่งทีนะครับ เออขออภัยครับ ใช้ ulti มาช่วยนะครับ ตอนนี้หยานเข้าไปถึงป้อมในนะครับ จะเก็บได้ไหมโอ้โห แต่ก็เก็บไม่ได้นะครับ เข้าลึกเกินไปแล้วก็เสียชีวิตไปด้วยนะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ป้อมก็เลือดเหลืออีกห้าร้อยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ตอนนี้คิวเลนเข้ามาดันป้อมกลางแล้วนะครับ คิวเลนของฝั่งบ้านเกาะซิตี้นะครับ เข้ามาดันป้อมกลางนะครับ ได้เลือดไป เยอะเลยนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สี่ต่อหก นะครับ และคิวเลนวิ่งเข้ามาอย่างนี้ยังไงนะครับ เทล stun ไปหนึ่งทีนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ อ่าพี่กีตาร์นี่ยืนนิ่งเลยนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยังไงนะครับทักทาย ทักทายเอลสูสักหน่อยอ่ะซูมเข้าไปนะครับ โอ้และมีคิวเลนนะครับ มาเก็บนะครับ โอ้เป็นการล่อซื้อนะครับ ไม่รู้ว่าหลุดหรือว่าตั้งใจนะครับน่าจะตั้งใจนะครับ จังหวะเมื่อกี้นี้ ตอนนี้นะครับฝั่ง Hunter ดูเหมือนจะเสียเปรียบอย่างหนักเลยนะครับ ต้อง วางแผนกันดีๆแล้วนะครับ โอ้และตอนนี้อาเลนเข้าไป ulti ใส่โจ๊กเกอร์นะครับโก๊กโจ๊กเกอร์กับอา คิกซี่นะครับตายไปนะครับ ulti สวยสวยจริงๆนะครับและคิวเลนเข้ามาเก็บคิวเลนนะครับไหลต่อไปที่เทลอนาร์ตนะครับต่อตามต่อด้วยอาเลนนะครับแล้วก็ตามนาตายาไปอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น quad kill ของคิวเลนนะครับ แหมไม่ธรรมดาจริงนะครับพี่เวียคนนี้ ไหลไปถึงสี่ตัวเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเอลสุตัวเดียวกันบ้านนะครับและหยานไม่รอไม่รีรอนะครับเข้าไป ulti ใส่ เอลสุนะครับแล้วก็เก็บไปหมดทีมนะครับตอนนี้ ทีมฝั่งของ Hunter ตายไปทั้งห้าตัวนะครับ อย่างดีนะครับที่มีคิวเลนเข้ามาเกิดยังกันป้อมในไว้ได้นะครับ การพากย์วันนี้ก็พูดติดๆขัดๆต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นเกมที่สองของปีนี้นะครับ ยังรู้สึกยังไม่ชินสักเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับคิกซี่เข้าไป ulti ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับและคิวเลน wind walk เข้ามา การเงินตอนนี้ห่างกันถึง ห้าพัน เลยนะครับ ฝั่งของคิวเลนทีมบ้านเกาะซิตี้นี่ score kill ปาไปสิบต่อหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้จะทำอะไรได้ไหมนะครับ และคิกซี่ตายไปแล้วนะครับต้องแลกมาด้วยชีวิตของ อ่า คิวเลนนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับในเกมตอนนี้ ทีมอสามก็ออมๆมือให้อีกทีมหน่อยนะครับเพราะว่า บางคนก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ อาจจะเล่นเป็นทีมอาจจะติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ ก็ ดูว่าทีมพี่มสามจะมีน้ำใจไหมนะครับ เอลสุซูมซีเนียลไม่เข้าเลยนะครับ ตอนนี้ซีเนียลวิ่งเข้าไปถึงในป้อมนะครับไม่รู้ว่า ping ขึ้นหรือยังไงนะโอ้ตอนนี้วิ่งเข้าไปในป้อมนะครับแล้วก็โดนปิดไปนะครับ อย่างนี้ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะมีปัญหาที่อินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคตอนนี้ยืนโซนอยู่ข้างนอกนะครับ ปล่อยให้ยานฟาร์มฟรีอย่างนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เวลสิบสองแล้วพร้อมที่จะไล่ลำใส่ไฟใส่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ แหม buff เขาก็เหมือน buff เรา เทล stun ไปที่โจ๊กเกอร์นะครับ ปาฏิหาริย์จะขึ้นไหมจะเกิดขึ้นไหมสำหรับทีม Hunter นะครับต้องมารอดูกันนะครับ ถือว่า แต่บ้านเกาะซิตี้นี่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะรอซีเนียลเกิดนะครับ แล้วก็ จะมีการ fight กันเกิดขึ้นไหมนะครับ ดูจังหวะกันให้ดีนะครับ โจ๊กเกอร์ spam skill เข้าไปใส่ที่ป้อมกลางนะครับ แต่เขามีตัว ที่ตีไกลได้ถึงสามตัวนะครับ และมีตัวเคลียร์ creep ได้ดีอย่างนาตาย่านะครับ ตอนนี้ดักรออยู่ที่ พุ่มหญ้าตรงนี้นะครับ แต่ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ คิวเลนเลือกที่จะมาเอา buff แดงนะครับ คิวเลนเห็นว่าเขาอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้เข้ามาเก็บโจ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ แล้วก็ตายไปนะครับ และเหมือนยานจะต่อนะครับอาเลน ulti เข้าไปใส่เทลนะครับ ตอนนี้เหมือนเก็บเทลได้นะครับ เหลือสามต่อสามนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มี creep นะครับ คิวเลน โอ้โห วาง trap ไว้ถึงสามอันเลยครับ และเทล stun ไปที่ยานนะครับ โดน stun แล้วก็โดน kill ไปจากเทลอนาร์นะครับ โอ้โห ตอนนี้ป้อมบนแตกแล้วนะครับ ไม่ได้สังเกต และดูเหมือน creep ล่างจะดันเข้ามาแล้วครับ ถ้าไม่รีบไปเคลียร์นี่น่าจะเสียป้อมล่างไปด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เสียป้อมล่างและป้อมบนนะครับ เหลือป้อมกลางป้อมเดียว ยังไงฝาก ให้กำลังใจทีม Hunter ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมาเอา Dark Slayer กันนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ห้ามประมาทนะครับ มาต่อที่ ในเกมนะครับ เทลนาร์นี่เออา stun อย่างเดียวนะครับ เจอหน้า stun อย่างเดียว อ่ะเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ เป็นนาตาย่านะครับที่ตายไป ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมาเอา Dark Slayer กันนะครับ อ่าแล้วตอนนี้ครับตียังใจเย็นนะครับ โจ๊กเกอร์โดน น่าจะโดนซูมจากเอลสุนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่ะ ตอนนี้ creep เข้าทั้งสองทางเลยนะครับ ถ้าป้อมข้างในเสียนี่ creep ด้านข้างจะตัวโตนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับแต่ตอนนี้คิวเลนเข้าไป stun ใส่อ่า skill ใส่คิกซี่นะครับแล้วก็ไม่รู้นะครับว่ามีหยานอยู่ตรงนั้นนะตามมาต่อด้วยซีเนียลนะครับเข้ามา ulti นะครับตอนนี้เหลือสามต่อห้านะครับและหยานเข้าไปถึงในป้อมนะครับแล้วก็เก็บทางด้านของเอลสุไปนะครับแหมแล้วก็เก็บหมดทีมเลยครับ ตอนนี้น่าจะเป็นชัยชนะ ของบ้านเกาะซิตี้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โอกาสแพ้น้อยมากนะครับ แล้วก็บ้านเกาะซิตี้นะครับตีป้อมในไปนะครับแล้วก็จบไปนะครับสำหรับเกม แมตช์ที่สองนะครับเป็นชัยชนะของบ้านเกาะซิตี้นั่นเองนะครับ อ่า ก็จบไปนะครับสำหรับเกมที่สองนะครับในรอบแรกนะครับบ้านเกาะซิตี้นะครับก็จะไปเจอกับทีม พวกขี้ก้างนะครับส่วน ทีม Hunter นะครับก็จะไปเจอ ไปรออยู่สายล่างนะครับ มาดู เอ็ม วี พี นะครับตอนโอ้โหพี่เวียนะครับ คว้าคิวเก็บไปถึงสิบห้าตัวนะครับเป็น เอ็ม วี พี คิวเลนนะครับได้ เอ็ม วี พี ไปฝั่งของบ้านเกาะซิตี้นะครับส่วน ทีม Hunter นะครับ เอ็ม วี พี ตกไปของไปเป็นของน้องก้าวนะครับ โอเคครับ โอเคครับวันนี้นะครับก็ ฝากจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม และร่วมเชียร์กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็รอติดตามเกมต่อไปนะครับสำหรับ คู่ของ อ่า คิว ไม่ได้คิวได้ไง พบกับทีมโอเมก้าโททัลนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ร่วมเชียร์นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ เกมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ